โดยกราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนสุขุสุคนว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทาง ช่องสแกวบ้านเฮาคือเก่าทุกคนเลยเนาะ วันนี้กับพ่อพ่อกับสแกวก็อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย อ่าเมื่อนี้เนาะสแกวกะ อ่าบ่ได้ไปถ่ายคลิปพี่น้องแต่ก็บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายวันเนาะบาง เอฟ ซี ก็ทักเข้ามาว่าสแกวเอ้ยว่าสั่นเป็นหยังเด้คือบ่ไปถ่าย อ่าคลิปลงคลิปเพิ่นว่าแล้วก็บ่ไปถ่ายทำน้องลูกปลาให้เบิ่งแน่ว่าซั่น ทางสแก้วก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าช่วงนี้ยากเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็เลยบ่ได้ออกไปถ่ายคลิปทางใดผู้พี่น้องเอ้ย อ่าทงไร่ทงนา ข้าวสแก้วก็ยังได้สุกเดืองเต็มทงนาตอนนี้กำลังสิลงอันค้นข้าวหน้าแดงพี่น้องเอ้ย โดยปะสั่นกับสแก้วก็สิปรับเป็นกล้องหน้าให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี วัดสุขุสุคนได้เบิ่งได้ชมนำกัน อ่า เก็บข้าวตอนแดงพี่น้อยเนาะ โดยถ้าว่าผิดพลาดกันใดผสมมาประควรกับขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ แต่กาฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมคลิปนี้นำแน่เนาะพอเป็นกำลังแรงใจให้สแก้วสร้างคลิปต่อๆไปทุกคนเลยไป ไปค้นข่าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยโดย ฮะตัดภาพมาทางนี้พี่น้องเลยผู้ อ่าตัวที่อันภาพทางนี้กะ ที่ว่าสแก้วเกี่ยวแล้วเมื่อวานนี้พี่น้องเลย โดย ตอนตัวทางโน้นแต่ท่านได้เกี่ยวกับพี่พี่น้องเลยเนาะ ถือว่าเข้ากันยังหลายสมควรอยู่ ยังบ่ได้เกี่ยว เพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ได้ ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะยากเวียกยากงาน ยากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่มีไผเกี่ยวมีแต่สแก้วก็บ่สุกเพิ่น ทางแม่เพิ่นนี่ก็เพิ่นก็ บ่ได้คอยเฮ็ดเวียกเพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วก็ได้อยู่เถียงเบิ่งงัวเบิ่งควาย เบิ่งงัวพี่น้องเนาะก็บ่ได้ลงมา มีแต่สาวแก้วก็ว่าสุกสองคน มันก็อยากซ่าแน่นิดนึงผู้ อันนี้ก็สิลงคนเข่าอ่าเมื่อวานนี่จ้างเอาพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่ไหวแล้ว <laughs> ยันฝนตกแน่ เขากระลุ่ม ทางบ้านสแก้วยังหาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ทางประตูเพิ่นกะ โอ้ หับเขา แต่ว่า ทางสแก้วนี่ สิเอารถมาคนเอาพี่น้องเอ้ย ให้นี่เนาะ กะผู้ จุดหนึ่งกะ ฟ้าวแน่พี่น้องเอ้ยท้องฟ้าก็คือแบบ ครึมๆญาติฝนตกห้ำในป้าฝนสิบ่ตกบ่นี่เนาะ นอนถ่าก็มีเข้าก็ได้ โอ้ย <laughs> เกี่ยวบ่ทันพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศยามแดงๆเด้อ ถ่ายให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี หลายๆคนได้เบิ่งน้ำกัน เปลี่ยนภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตามทงไห้ทงหน้า เขาหน้าสาวแก้วเองพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะเนาะถ้าว่าสิได้ไป ถ่ายคลิปถ่าย อ่า ให้ เอฟ ซี เบิ่งกะสิว่าแล้วเขาได้น้ำก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะบางเวียกบางงานกะสิแดนไปให้พี่ไหน ไปถ่าย อยู่พี่น้องเอ้ย ป้าโตทางนั้นกับผู้หาบเขา โอ้ คือมาเก่งแท้นะ ป้าเอาลายแท้ หมูย่านนั่นรังฮักบ่ ป้าไม่คันลาวอ่อนเนื้อ เก่งเก่งถ้าสแก้วนี้ยันหาบ่ได้อยู่พี่น้อย หลายขนาดนั้นเนาะ ป้าผู้นั่งรอถ่าอยู่รถอยู่ ถ่าคนเข้าพี่น้องเอ้ย
ผลเข้าพี่น้องป้องป้องปลายบดสุขุสุคนพี่น้องอาสบายดี เอฟ ซี ทั้งสาวแก้วบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
โดย ป้า
มาตัวพักผ่อนตอนเด็ดๆตอนค่ำๆก็แม่นพี่น้องเอ้ย อ่า
คนบ่ทันนะฝนตกได้บ่สู้เอ้ย
ฝนสิตกจะบอก
เยอะนะมืดซ้ำ
โอ้
ผู้เข้าก็นอนถ่าพี่น้อย โอ
เบิ่งพยากรณ์อากาศบ่ว่าฝนสิตกนะ
้ ว่าสั้นแหละ
แม่นอยากนอนบ่
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เลาะทงไห้ทงนา
มัดมื้อนี้ก็เบิดหลายเติบพี่น้องเลยเบิด สองพัน โต
ป้าโตผู้ มัดทั้งผู้พี่น้องเอ้ยผู้ เพราะว่าเมื่อวานนี่จ้างคนเกี่ยว แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้จ้างคนอันมัด แต่ว่าทางสแก้วก็ได้บ่ได้ถ่ายภาพมาตอนที่ว่า จ้างคนเกี่ยวคนมัดเนาะเพราะว่าเมื่อยแน่ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเลย มาถ่ายตอนที่ อ่า แล้ว ตอนค้นเข่าพี่น้องเลย อ่า ปุ๊ บรรยากาศ อ่ะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย โดย ถ่ายภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ทงให้ทงหน้าให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี อ่า ถ่ายแต่ว่า นั่นได้ว่าสั่นเนาะ ก็มาถ่ายทำอัน ภาพแบบธรรมชาติให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน โอ้ อันนี้อาจจะเป็นข้าวหน้าบ้านพี่น้อยเนาะ หน้าสาวแก้วหน้าบ้านเอาให้หนึ่ง โห หากเกียร์แล้วครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยโหยังตั้งว่าครึ่งหนึ่ง มันแบบว่าเครื่องท้องเครื่องนี่เนี่ยสาวแก้วว่านข้าวดอ ตัวนั้นน่ะเป็นข้าวกลางพี่น้องเอ้ย แต่ว่าว่านแล้วก็ยังบ่ได้เอาขึ้นยังกองไว้ให้นาอยู่เพราะว่า เมื่อก่อนน่ะทางยังบ่ฮอด ทางยังบ่ฮอดก็เลยบ่ได้ค้นขึ้น แต่มื้อนี้ อ่าทางเบิ่งคนโตนี่แล้วก่อน กะสิมา คนเอาโตข้าวหน้าว่านนี่แหละเนาะ สแก้วก็บ่ค่อยว่านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อ่าปีนี้เป็นปีแรก ที่ว่ามาว่าน ข้าว เนาะ ว่านบ่ได้ดำนะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดข้าวหน้าว่าน บ่ฮู้ว่าสิได้จักกระสอบเนาะมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยสแก้วสิได้จักกระสอบเด้เนาะ โอ้ อ่าที่ว่าสแก้วสิคนมื้อนี้สิเบิดหรือบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ อืม ป้าพี่น้องเอ้ย โอ้ หน้าสแก้วนี้ ซื้อข้าวมาว่านปีเดียว สร้างบัตรถือแบบนี้พี่น้องหน้าพี่หน้าพ่อแม่พี่น้อง ก็คือกันอยู่บ่หน้าสแก้วน่ะสามแนวเขา เขาดอกก็มีกลางก็มี งั้นก็มีตัวนี้ ตัวที่ว่าก้อยได้ก็มีพี่น้อง ห่วงหักเนาะ หักอ้วยก้มหางแรงก็มี หากระซี่ก็มีพี่น้องผู้ โอ้ย สิเกี่ยวจังใดเนาะ บัดสิเกี่ยวสิเกี่ยวผัดอันว่าตัวที่ว่า เกี่ยวตัวออกก้อนนี่กะปัดตัวที่กำลังซี่กะ สียังอ่อนมาเลยป้า กะสีพุ่นได้พี่น้อย รอจนกว่า เข่ามันสี สุกเนาะ แต่ว่ากะบ่เป็นหยัง ถ้าว่า อ่ามันก้อยกะค่อยเกี่ยวไปพี่น้อย ก้อยกะย่ามัน เฮ็ดจังได้ซะ เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้สแกนเด้อพี่น้อยเนาะ มาเลาะเบิ่งเขาพี่น้อย อ่า เขาซื้อ ซื้อมาแบบเป็นถือปนพี่น้องเอ้ย เนาะ วันนี้ทางสแก้วก็สิได้อ่า ไปค้นเข่าก่อนเนาะ ไปค้นผู้บ่าวสุกคนขับรถไถไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปค้นเข่าขึ้น ไว้ลานก่อนบัดนี้เนาะ เร่งมือได้ยานฝนตกได้นี่ โอ้ยแบบว่า อ่า เดี๋ยวเบิ่งขึ้นเดี๋ยวขึ้นเบิ่งทั้งท้องฟ้าทั้งเหนือ บ้านสแก้วเสื้อทั้งเหนือเนาะ กะคือแบบครึมๆอยู่หนนะพี่น้องเอ้ย แบบทางน่ะเนาะอ่ะเสียพี่ให้น้องเบิ่งน้ำกัน โอ้พี่น้องเอ้ย แบบทาง แบบครึมๆอยู่เนาะคือฝนสิตกนี่ ก็เลยอ่ะสิเพื่อกันเร่งมือคน เข้าก่อนมานี่ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่สมมาประควรก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ เพราะว่าเมื่อนี้ถ่ายภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนป้าลุงได้เบิ่งน้ำกัน ได้เบิ่งได้ส้มน้ำกัน ว่าเป็นจังไร บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตามมันนอกมันนาเนาะ เลย อ่ะ พวกทางวัดสุขเพิ่นกะ กำลังอัน ดูแยงอยู่พี่น้อง เก็บข้าวขึ้น เก็บข้าวใส่รถแล้วก็สิเอาขึ้นไว้ลาน ไว้แยงอยู่เทิงผู้พี่น้อง ต้องรอให้อันรถปั่นมาปั่น อ่ะพี่น้องเลย เปิดผ้ามาทางนี้เนาะให้หากะแล้ว ให้น้อยนึง วันนี้ก็สิมา เก็บให้แถวนี้เลยพี่น้องเลยเนาะ แถวนู้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้หกให้น้อย เนาะ ก็ สิได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งกะประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าทางสแก้วกะ ถ้าว่าสิถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งตอนที่เก็บข้าวกะ <laughs> คือว่าบ่มีมือกล้องเนาะ โดย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้เด้อ โดยขอขอบคุญขอบคุณเบิร์ดสุขุสุคน เอฟ ซี ป้าลุงเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องสแก้วแต่ต้นจนว่าจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้สแก้วก็สิได้ขอจบลงก่อนเนาะก็พอกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขุสุคนเด้อ